จะเอะเอา ใส่อีลาเอาหนุ่ม หนุ่มหิวหนุ่มแล้ว พิงแดดเศร้า หนาวหนาวออกมาพิงแดด โอ้เออเอิ้นพ่อก่อนพ่อจ๋าหิวหนุ่มเอาว่า หิวหนุ่มหนูหิวหนุ่ม หิวหลายเศร้าแล้วสวยบ่ได้กินหนุ่มเน่เอา ใส่ หนาว นอนข้างกองไฟ เอาเอาหางกระดิกกระดิกเอา ขอสิ อุ้ยหน่า โอ้มึนแห้งเด้อบาดนี้ นั่นนั่นอย่าให้ขึ้นอย่าให้ขึ้น ของขึ้นแล้วเอาเอาเอาหนุ่ม หนุ่ม หิวเอามานี่ก่อนดิเข้ามาเข้ามาใกล้ๆก่อน เข้ามาใกล้ๆก่อนเออ อีพ่ออีพ่อหิวหิวอีพ่อแกล้ง แกล้งหมูหัน แกล้งหมูหันเห็นหยังมาพี่มาใกล้ๆพี่มาเอาใกล้ๆพี่ไว้ มาใกล้ๆเด้อเด้อ มาจับจับจับผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ วาย ว้าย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 เอาเอาเอาของขึ้นนะเด้อบาดนี้ <laughs> เนี่ยของขึ้นเอาไปนั่งปลั๊กไฟแม่ทำไม เอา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 อย่าไปนั่งปลั๊กไฟ พิงแดดพี่น้องเอาเอาเหมือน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  เธอไปห่างๆก่อนเธอไปเอานั่งลงเนี่ยสวัสดีค่ะก่อนเนี่ยได้เลย อีพ่อให้เธอ ให้หนูหนูหิวบอกอีพ่อ หนูหิวแล้ว เอาทีละหนูหิว โอ้ยเหมือนแล้วบาดนี้ อารมณ์บ่ดีเด้อ อารมณ์บ่ดีคือหน้าตา หิวหลาย
ขอบคุณค่าก่อน
ใช่ สวัสดีค่ะก่อนติล่ะ โอ้ย เอาแกะแกะแกะให้หนูก่อน
ขอมือ ขอมือ
เอามามือก่อนเอามือมาให้แม่ก่อนนี่มือ มือสวยๆก่อนสิ โอ้ยอารมณ์บ่ดีข่อยบ่เฮ็ดหยังเด้อถ้าบ่ให้ข่อยกิน พิงแดด พิงไฟพร้อม หนาว ออกมานั่งอยู่หน้าบ้านกันหิวแล้ว หมูหันจอมป่วนหิวแล้ว
จุจ้าก่อน
จ้าก่อน
อ่า
สวยๆอีกเอ๊ะไม่ให้สวยๆก่อน เรียกพ่อก่อน ลุงนบเอิญลุงนบก่อนลุงนบ ลุงนบเอ้ยหมูหันหิว หางกับพ่อหางหุ่นเอ้าเฮ็ดได้ทุกอย่างตอนนี้ฉัน
ยายลำล่ะยายลำไหม
เอิญยายลำดู โอ้เอิญยายลำหัว หัว ยายลำก่อน ยายลำจ้าก่อนเร็ว <laughs> เอาเอา เหมือนเดียว อ่ะ อ่ะหนูแกะเองไหม
ไป อ่า
อ่ะ
ไป
เดี๋ยวแกะเอง เอามือจับเอา เอาจะไปไหนเดี๋ยวบัดนี้พุ่นเด้พุ่นเด้พุ่นเด้คือไปกินพุ่นเด้บัดนี้เอา เอาเอา เอาเอามือจับดีๆ อืม กินนะพุ่น กินโอ้ยน้ำลายคือยืดแท้ กินงามๆพุ่นน่ะน้ำลาย โอ้ยเนาะน้ำลายยืดแท้อ่ะกินดีๆกินดีๆสิ
แสงสะท้อนเลย
กินให้ลุง กินให้ลุงนดปลือหน่อยเออเอามือจับเออแกะเอาหมุนมือเอามือแกะเอาดีๆลูกแกะเอาดีๆได้ๆแกะเองเป็นบ่เบิ่ง หมูจักความจะได้ออกไปกินอยู่นอกสาดพุ่นพี่น้อง มานั่งตากแดด หนาวหนาวเลยมาตากแดดเอาเอามือแกะออกดีๆ แกะออกดีๆเอามือจับออกดีๆที่ละลูก ตื่นมาต้องกินขนมเอาแกะออก <laughs> เอากินได้บ่เนาะลูกสาวยายลำนี่นะ เอา ยายลำเอ้ยมาเอาเด้อนี่มาเลี้ยงเอาแน่นี่กินกะเก่งเว้ากะเก่ง แกะออกดีๆที่ละลูก เอา แกะออกดีๆมือเพิ่น <laughs> ไอ้แกะออกดีๆ มาแม่แกะให้เอาบ่
เรื่องงาน
เอาเอาเออเอามือแกะออกเออ แกะออกมือเออมือหน่อยๆนะ แกะดีๆผมจับปั้นเขาก็ปั้นกินเองก็เป็นได้นั่น มือหน่อยๆเราเราเอามือปั้นเอาไหนมาแม่กินด้วย ขี้ที่ได้วันนี้โอ้ยเนาะ
อ่า
เอาเอา แกะได้บ่ล่ะ ไม่ได้กินดอกพี่น้อง เออเอามือแกะดีๆลูก <laughs> จอมป่วนของบ้าน แดด แดดเริ่มแห้งแล้วจักหน่อยก็ขน เข้าบ้านพี่น้องเอ้ย เอ้ายังมีอีกเหรอ พอแล้วพอแล้วเอาไว้กินตอนเที่ยง ไหน มีอีกเหรอ เอา เอาเอาเอา
โอ้ยบ่แม่นหนู
กินจนเอาออกมากินนอกสาดเด้ถ้าเพิ่นอันนี้เพิ่นขาไปกินนอกสาด กินดีๆ
คน แตก
ขาบออกไปนอกสาด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามหมูหันได้จ้ะเด้อยายลำเอ้ยลูกสาวเจ้ากินขนม <laughs> ว่ามันหนูหมุนในขี้ดินเนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้านะจ้าบ๊ายบายหมูหันบ๊ายบายก่อนสิลูกกิมหันขาโอ้เราบ่สนใจเด้อคันเราได้กินนะ